สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับวันนี้จิ๋วจะมาโชว์ฝีมือเนี่ยก็จิ๋ว
วันนี้ตำปูม้ากุ้งสด
มีไงกินไปอ่ะ
ปูม้ากุ้งสดนะครับตำปูม้า
เออมีไงไป
หาไปไปแล้ว
กุ้งสด ครับ
เส้นส้มตำ
อย่าบอกเลย
มาทางนี้
ของปูม้ากุ้งสดจะเป็นแบบนี้นะคะ
ไหนอ๋อ
อันนี้อันนี้ตั้งใจเลยได้นี่ ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้
ต้องเบาเล่าเดี๋ยวมันสิมันสิเข้ากัน
ให้เพิ่นลงมากินน้ำลูกหลานอยู่ไหมเพิ่น
เออ
ฮะ
สิบ่เสียบอยู่บ่
มื้อนี้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ อันนี้คือ
ใส่ละตัวกุ้งเลย
ตำปูปลาร้าธรรมดา แต่อันนี้สิเป็นตำ
บ่ถึง
ปูม้ากุ้งสด เส้นนี้ตั้งใจ
มันทำไมทำไมถึงทำไมต้องเป็นเส้นอย่างแบบนี้
มัน
กะไก่เนาะฮะ
ต้อง
มันจะแบบ
ไป
กรอบ มันสิกรอบ ซับซับแล้วก็เอา
อืมไว้นี่แล้วลูกแต่ว่าเอาลองเบิ่งแต่ว่ามันอร่อย
ไปแช่ตู้เย็นไว้
สีแซ่บกว่า
จัดจาน
ตันถ้วย
ป่วยก็ได้
เอารสจัดจานเลย
อืม
ยายยายเฮ็ดจังไดอยู่ลูก
บ่ผมเลยเนาะ
บ่ขมเหมือนยังวันที่แรกเขาว่ามันเขียวมันเขียวเป็นตะ
อันนี้ส้มตำปูม้า
ส้มตำปูม้า
ขมนะ
อืมบ่ผมเลยเนาะ
กุ้งสด
ปาติโท
ดำเลยเด้อ
ดำเลยส้มตำปูม้ากุ้งสดกันนะส้มตำปูม้าก็ว่าอร่อยนะ
ยังเลย
มีกุ้งสดอีกแต่หาก
เดี๋ยวซิม
ถ้าเป็นลูกมะลำเนี่ยโอเค
ใส่นิดหน่อย
กำลังเบิ่งเลยนะ
อ๋อกินเนื้อมัน
ไม่
ลูกมาละมันแซ่บ
ต้องหาผู้ทดลองก่อนผมเลยเลยโอ้ยตายเขาตายก่อนเนาะ
ที่ว่าเราบ่รับโทรศัพท์ เราเล่าร่างแผลไว้ให้แล้วก็สิโดน
ตำพอยั่ว
กำลังไอ้ม่วงนี่เสียบอยู่
แก้มไว้ให้ละ
ครับ
นี่เนาะ
อ๋อนี่ละมัน
เป็นนี้จากห้องไปยัง
เห็น ในเลยอยากอยู่
ๆมื้อนี้เฮ็ดแบบสไตล์บ้านทุ่งบ้านทุ่งบ่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย
เพิ่นบ่อยากกินเนี่ยแนวหมูจังซี่
ใช่ มันแบบนี้มันแห้งแซ่บถ้าไปลีลาเยอะมันบ่แซ่บเลย
อ่า บิดใส่บิดใส่เลยเออ
เอ้า เต็มหม้อใช่
เปิดออกมาเหลือเหลือแต่
อ๋อกินแซ่บกินเค็มอะไรแล้ว
หมอเป่าดิ
การตำทั่วนี่ตำพอยั่ว
กินแซ่บ
กินข้าวหลายเลย
ขนาด ขนาดกินเขากับน้ำตาลเด้นี่
ของแท้ว่า นั่นละไอ้บอกแล้ว
ใส่น้ำตาล
ๆรสชาติของของของตำปูม้ากุ้งสดจะ
จักแล้ว
ไปเปลี่ยน
ออก เปรี้ยวหวาน
ไปไว้
บ่เป็นหยังเดี๋ยวอี
อ๋อ
เปรี้ยวหวาน
พอมาอีพอกินนี่แหละ
วันนี้จะมาตำไทยนะคะ
ว่าในหมอแม่ยังอยู่
อันนี้สูตรตำไทยเหรอ
วันนี้มันห่อนไหม
ใช่ใช่มื้อนี้สิบ่มีปลาร้าเด้
เออวันนี้มันห่อนไหมเนี่ย
มันสิแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
เรากินข้าวหลายเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้บ่กินเองลูก
ปลา
เออ
เดี๋ยววันหลังใครอยากดูสูตรส้มตำปลาร้าก็สั่งมาเดี๋ยวจัดให้
แล้วก็แม่นอยู่ดอกกินแล้วอยู่ว่าซั่น
ก็เวลามากินกับวันนี้กินกันเยอะนะครับนี่ครับทางไงเบาพี่สาวน้องเบาเมียกันเยอะ
เอา
แนวกินก็
ลูกข้าว
ทีนี้ไปมาเดี๋ยวเอาอันน้ำปลาแดกยอดตัวนี้จังไงก็จะล่ำ
เต็มครับ
เฮ้ย
เราขอเก็บแบบอันใดแม่ดาบอกแล้วว่ามันจางนี่
กินไปกินมาจางแล้วดับ
ใส่เปลือกไปเลย
แม่นี่น้ำปลาแดก
อืมพอดีเลยต้มแล้ว
ยังบ่ได้ใส่แล้วมัน
เอาไหมน้อง
บ่บ่บ่ดาบ่เอา
เอาให้ให้
ตำปูเอ่อตำ
มาบ้างเพื่อน
ให้ไอทิตย์เพิ่น
เอ่อส้มตำเอ่อปูม้ากุ้งสดตำไทยเนาะ
อืม
แอมปลาร้านางฟ้าที่มันห่อมาก
ปลาร้ามันต้องเป็นดาที่
ไอ้นี่นายเด่น
ปรุงไปปรุงมาถ้าสมมุติว่าคนอื่นเขามาถูกปากก็จำเป็นได้เอาปลาร้าใส่ <laughs> จะได้ปรุงมา แต่มันอาจจะเดี๋ยวลองชิมลุงเดชจะชิมดู
อ่านั่งนั่งนั่งเลยวันนี้อ่าจัดเวทีเอา
อืม อืม เดี๋ยว
ฝ่ายได้หรือวะเนี่ย
ใส่อันนี้ได้มานะ
ควบคุม
เอาจานแบ่งอันเขาให้ซื้อเลย
วันนี้เออมาเลย
มาไปเบิด
มา
จัดเลย
ก่อนเดี๋ยวนี้
ขอข้าวเหนียวแม่เอ้ยข้าวเหนียว
เรียนใส่ไปมึง
เหนียวก็มีอยู่มันยังเหนียวเย็นคือว่าพากันอุ่นบ่
เอะ
มันเหนียวแม่เลยบ่อุ่น
เหนียวสมใจอีหลี
ครับทำตำไปกินไปครับมันก็
เอาข้าวเหนียวมาทางผู้เลย
มันอร่อยนะท่าน
ทั้งยังเขาเหนียววะ
ซิมซิมซิม
เขาเหนียวเนอะ
โอ้
เดี๋ยวกันเด้อซิม
มันเฮ็ดให้ลังเลแล้ววันนี้ได้กินอะไรวัน
รสชาติของมันก็คือสิเปรี้ยว เปรี้ยวละกัน
ที่ไหนวะ
เปรี้ยวหวานเข้มคือครบรสสามรสล่ะ
สูตรไทยๆเนาะ
มันดิบมันสุก
ต้องเปรี้ยวหวาน
บ้าได้ได้
ไว
เค็ม
บ้าได้ได้ถ้าได้ได้หวานปะทิโทน้ำตาลก็สิเบิด
สูตรไทยๆ
นี่ยังมีน้ำตาลปี๊บเนี่ยมีบะขามเปียกบ่
ที่จริงต้องใส่น้ำตาลปี๊บเด้
เอาอยู่บ่ป้าพัน
อะไร เอามาขอทำไมอืมมันก็มีของคู่กันกับมันอยู่ตัวละเนาะ
ใบ
มันก็เป็นน้ำเชื่อมไปตัวนี่
เออนะ
บ่ธรรมดากันเฮากินกับป่นกับแก้วมันขมเด้บ่
ยกเกี้ยมาเลยก้อย เกี้ยมาว่างมาทางพี่
บ่เป็นหยัง
เอาเกี้ยมันไง
เน้นรสจัดจ้าน
เออเอาเป็น มาเออนั่นละมีหน่อยพ่อ
มันก็มีมันก็มีคู่ของมันอยู่
เป็นอย่างมัน เออมันนี่เข้ากัน
อืม
มันถูกต้องแล้ว
แซ่บเอาซอยซอยซอยเลยอะไรแซ่บคิดว่า
อะไรกินได้กินก่อนเลย
ให้กะหล่ำโซดามันบ่ได้บ่มีมีดปาดไหม
ก็มีอย่างนี้ต้องจูนเลย
ชิ้นยื่นมีดมาให้นะ
ไหนซิมเบิง
เยี่ยมมะละกอเหรอสิไว้
ครับ
ไม่เขาล่าแล้วเว้ย
เอาไหมเลย
ถ้าได้ละ
อ่ะ
ได้ละก็คือ
ใบก็ซอย
สิใส่เส้นนี่
อ๋อต้องต้องใช้เส้นไม่ต้องสับนี่เนาะสับหยาบ
สับสับหยาบหยาบบ่เน้นบ่เน้นนี่ นี่ที่มานี่คือ
เนี่ยอ่ะ
อย่างนี้เจ้า
ๆอ๋อ ไม่ซอยแต่ฉีกใส่เลย
ฉีกใส่
อันนี้สมมติว่าแฟนคลับอยู่ต่างประเทศ
อันนี้คือตั้งใจนะเนี่ยค่ะ
กันกินนู่นนี่แหละมากินนี่กระจางเลยก็
ตั้งใจไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีมีด
ตั้งใจให้เป็นแบบนี้
ใช่ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้
เอาที่ลงทุนไปสามสิบกิโลไปซื้อกระหลำม่วงเนี่ยนะ
ใช่
ซื้อเพื่อมาฉีก
ซื้อแบบมาฉีกไงเหรอ
นี่ไหล
พูดเล่นพูดเล่น อ๋อต้องใส่เยอะเลยเหรอ
แล้วแต่แต่ว่าเสียดาย อุตส่าห์ต้องไปตั้งว่าสามสิบกิโล
สิบโล ไปถึงสนามบินนั่นแหละ
เออนี่ไฮแม็กของเรา
อ่ะ
ใส่ไปเลยอย่าได้ยั้ง
มันแพงกับอันนี้แหละวะแซบบะแซบกับมีแต่ปู
อืมครับ
อือหือ
ว่าอะไรนะอืมผมว่า ถึงแม่นแล้ว
มันกินอันอื่นมากกับตัวนี้ก็จางคือเก่าเนี่ย
มันบ่มีกินปะเด้
รสชาติของมันคือจะเปรี้ยว หวาน เค็ม ตามรส
ไม่ต้องเอาไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องตำแล้วโขลกเอาคลุกเอาเนาะ
นี่ที่แยมจำของเฮา นี่หวะ
เปล่าคือได้แล้วเพราะว่า
อืมคือป้าอะไร
เดี๋ยว
ก็ได้กินข้าวสวยคือได้หมด
กินแล้วมันบ่ ฮะกินข้าวสวยไป
บ่แล้วได้อืมได้ได้ฟุกเลย
เอาไปดีโทษ
เทได้ไหม
วันนี้ได้
โอเคเลย
ตีสองเด้งเลยมัน
เดี๋ยวก่อยเธอนะ
อะ
เอาเนาะอันนั้นมาเดี๋ยวสิปรุงให้มัน
นะ
นี่แน่นั่นมันมันสิชืดไปหน่อย
ว้าว
โอ้
หวาดซะ
ปาดบ่เสียงมันมันพกกันเลยเนี่ย
สีสัน สีสัน
โอ้โหเงินแล้วเว้ย
อืม
ตำมันตำอีหยังแท้ตำมั่ว
ปูมาก
คงจะบ่ได้ซิมยากคิดว่านี่ความอร่อยนี่
เออ เฮ้ยกินนกมื้อนี่
ตำปูม้าอ่ากุ้งสด
ต้องแต่งหน้าไหม
นะ
หวานหวานหวาน
หวานแห้งสอง
หวานพอดีเนาะ
ชื่อมัน
มาเดี๋ยวชิมหน่อยดิ
ใช่เลยนี่แหละ
ว่า
ชิมดู
ชิม
บ่อยาก
อาออกสไตล์เป็นตำ
อะไรบ้าง
อยากชิมตอนหมู
ไทยนะครับ
กำไทย
หุ้งมันบ่
นี่มาชิมดิ
มะเขือเอ่อมะละกอมันต้องไปซับเอ่อ
อืม
มันต้องไปซับจนละเอียดลุงเด่นชิมหน่อยนะ
ซับหยาบ
ซับหยาบๆอาจจะเป็นถึงขั้นแบบซอยก็ได้นั่นเดี๋ยวชิมพอ
มันอยู่หัวรสชาตินี่เนี่ย
ไอ้มองมันกูยิงยางก็โห
ที่จริงเส้นมะละ
หมูอะไรมันเป็นอร่อยไปหมดเลย
เส้นมะละกออะไรทุกอย่างเนี่ย เราไปแช่ฟรีซไว้แป๊บหนึ่งมันจะกรอบ
อืม
ตำไทย
อืมก็ความกรอบอืม
มันถูกต้อง
ๆมันถูกต้องบ่ติ
มันถือต้องปะ
มันถูกต้อง
อันนี้สไตล์ร้านอาหาร
มันถือต้องเลย
กูได้แล้วบาดโคกบาด
อืม
มันก็ปวดร้านอาหารเนาะ
ไม่ธรรมดาใช่ไหม
อืม โอเคครับ
ถูกต้องแล้วร้าน
มันจะออกแบบ
ตำไทยอะ
มันแมนทางเขาแล้ว
ตำไทยแต่ว่าตำไทยแต่มีดีกรีอะ เพราะว่ามันจะมีเอ่อหรือว่ามันอร่อยกับกุ้งกับปูมันหอมกุ้งหอมปูมากครับ
ผักคายกินกับหยัง ไข่เจียว
ฮะ
ครับ เดี๋ยวนั่งชิมดูเลย
เอากองเขามานั่นเลย
ไปนั่นเลย แล้วก็
เขากับพวกกัน
ก็มีหลายคลิปแต่ที่จะมีคลิปเอ่อ
หน้าไหนแม่
แกง ไม่ใช่แกงผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับ
เอาสาวเนี่ย
แล้วก็นึ่งปลา
ไปนะ
เอา
เราก่อน
ส้มตำก็มีเยอะครับ
เอายายลี่อยู่นี่บ่
บ่
คือบ่มีอันอันลงหางบ่ได้ใส่อันนี้
บ่ที่โทษ
อืมหามกว่า
กินกับข้าวเหนียวเลยอะ
ได้ยินแต่อีฝ่ายว่าเอาอันอันขนมเส้นไปให้แม่มันไข่ตอนไหนจ้ะ
ขอซิมอันนี้นะ
เอา
อันนี้ก็เยอะแยะ
โอ้ยสิบ่มา
ดาเขาเอาดาตำดาตำสุดนะ
อีกบ่
สุดปูปลาร้ากะ
ปูปลาร้าใช่แบบปูปลาร้าอีกคลิปหนึง
เนาะ
อายอย่าเฝ้าเด้อกินได้บ่ปูเอาได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังว่าแต่เฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนไปเว้าไปสาธยายไปซะเนาะ
แซ่บอยู่แล้ว
ครับ
ดีเด้ไปจั่งใด
เออ
กินผักขา
ที่ยังบ่เห็น
รีบไปเอาเขา
ออกแต่ว่าแซ่บๆเลย
หืม
กินผักขา
ผักขาเด้จิ๋วผักขาเด้
นี่เดียว
อืมแล้วปลาคาชื่นกับอันนี้
โทรศัพท์พี่เป็นอะไรไม่รู้เสียงมันดังมากเลย
บ่เห็นบักกอก
โอ้ยบ่ได้บ่ได้อุ่น
บ่ได้อุ่นก็บ่เป็นหยังว่าแต่มี
ครับผมโทรมาถามอะไรนะครับ
บ่ไปเอาเข้าบ้านนะ
เพราะมันบ่ได้อุ่นแล้วบ่ได้หุงบ่
ครับ
แล้วไปเอาเข้าบ้าน
เลยนี่นะ
โอ้ครับกับ
อยู่นั่นละอยู่ละ
ไอ้นั่งเนี่ยเดี๋ยวจะไปนั่งเมื่อ
ครับครับ
เขามันบ่ได้อ้วนเดี๋ยวเอามาให้
อืมอืม
ผมต้องการ
มาเอามา
ว่าเขา
เกียรติครับ
เอามา
มันได้จักกองลูก
อยู่ไว้อยู่ไว้กันไว้
เขามีสองกล้องกับเบิร์ดแล้วก็มึงเข้าเด้
อืม
ครับ
หนึ่งสองกล้อง
น่ะ
ไม่เคยติดกันครับไม่เคยติดกัน
ไม่ได้คิดว่าสิมาเนี่ยเอาเอาเอา
เครื่องดีมาก
เนี่ยเอากินครับ
ใครจะรู้
ไปซื้อกับแซ่บกันเต็มที่แล้ว น้ำ
เกียร์ธรรมดาครับ อะไรนะครับ
มึงไปไหนอันตามกล่องเขาเลย
เอาถุงให้แม่ใหญ่ก็ได้ดอก
ก็รถผมผมเป็นพ่อค้าครับผมผมตัดประมาณสามหมื่นห้าผมก็จะขายสามหมื่นห้านะครับ ครับ ครับครับครับ
อืมขนม
ไปเลยมานั่งทางพี่
เป็นหายาก
ว่า
เอาให้ได้นั่งหัน
หอยโมงเลยจ้ะ
ดิ
เออ
ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกด subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ เมนูอาหารบ้านเฮา
เขาหุงก็มีเด้เอาให้แม่ใหญ่ปะ
เยอะเลยครับ
อืม
เขาหุงฮ้อนๆนี่ไหม
อันนี้ก็ห้อยอยู่น้อง